สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเอเนจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะนะคะคลิปนี้เราตั้งชื่อว่านับจากนี้ไปนะคะจะเกิดปาฏิหาริย์ใดขึ้นกับคุณนี่คือปาฏิหาริย์พลังแห่งพรสวรรค์ของคุณนั่นเองเราเห็นเราเห็นหน้าปกนี้นะคะเราเลยตั้งชื่อตามหน้าปกนั่นเองนับจากนี้คุณจะได้รับนะคะปาฏิหาริย์ใดจากพรสวรรค์ที่คุณมีนั่นเองนะคะทุกคนคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ณที่นี้นะคะนับจากนี้นะคะคุณจะได้รับโอกาสหรือปาฏิหาริย์ใดนะคะจากพรสวรรค์ที่คุณมีอย่างเปี่ยมล้นจากพรสวรรค์ที่คุณถูกพกพามาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันนั่นเองนะคะนะคะมาค่ะนะคะพรสวรรค์ที่คุณมีกำลังจะนำพาให้คุณได้พบปาฏิหาริย์ใดคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะความสำเร็จความสำเร็จและชัยชนะทางด้านการงานนะคะความสำเร็จใหม่ๆและชัยชนะในด้านการงานของคุณนี่คือนะคะคุณจะมีโชคคุณจะจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับเงินเงินเดือนได้โอกาสใหม่ๆจากเจ้านายของคุณและเป็นโอกาสที่ท้าทายกำลังจะมุ่งสู่เข้าไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของคุณนี่คือ Seven of นะคะ Seven of Wands นะคะเกี่ยวกับนะคะในเรื่องการงานธุรกิจการงานความสุขครอบครัวในชีวิตของคุณพรสวรรค์ของคุณไฟของคุณนะคะดวงชะตาของคุณได้เปิดแล้วในเรื่องการงานนั่นเองนะคะพรสวรรค์ของคุณกำลังจะนำส่งให้คุณได้รับปาฏิหาริย์ โชคลาภทางด้านเงินทองก็จะเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะนี่คือนะคะปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับจากพรสวรรค์ที่คุณมีจากพรสวรรค์ที่คุณพกลงมานะคะตั้งแต่วันที่คุณเกิดโดยที่คุณไม่รู้เลยนั่นเองนะคะมาค่ะนับจากนี้นะคะปาฏิหาริย์ใดจะส่งให้คุณได้รับณช่วงเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนคืนทุกคนไปดูเมื่อคืนนี้นะคะถ้าใครตามแม่หมอไปดูคลิปเมื่อคืนนี้ นะคะ The Wheel of Fortune ออกเหมือนกันออกเหมือนกันออกตำแหน่งตนุออกตำแหน่งตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคุณจะมีโชคลาภวาสนาการเงินจะเข้ามาคุณจะมีบ้านคุณปรารถนาบ้านคุณปรารถนาจะมีความสุขคุณปรารถนาอยากให้ครอบครัวคุณมีความอบอุ่นนี่คือดวงชะตาของคุณได้ผลัดใบแล้วดวงชะตาที่จะมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณไปดูเมื่อคืนคุณไปดูเมื่อคืนนี้นะคะคุณจะเห็นเลยว่ามันคือเรื่องจริงนะคะเราไม่โอ้ สาธุสาธุไม่ไม่ spoil เราไม่ spoil นะคะ ถ้าคุณมีวาสนาจริงคุณจะเห็นคลิปเมื่อคืนว่าเราพูดถึงเรื่องอะไรนั่นเองนะคะ และนี่คือปาฏิหาริย์พรสวรรค์ที่คุณมีกำลังจะนำพาให้ชีวิตคุณโชคชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนเปลี่ยนไปในทางที่ดี คุณอยากมีโชคมีลาภมีทรัพย์ มีสินเป็นของตัวเอง คุณจะมีบ้าน มีรถ มีทรัพย์ มีสินเงินมากขึ้น คุณจะได้ปรับเงินเดือน มีโชค มีลาภ โชคลาภแบบฟุกๆก็มีนั่นเองต่อค่ะ นับจากนี้จะเจออะไรอีกคะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณเป็นคนขยันนะคะ คุณเป็นคนขยันเลยค่ะ ขยันศึกษาตำรา ขยันมองหาเส้นทางทางด้านหาเงินของตัวเองเห็นไหมคะ นี่คือเด็กถือเหรียญ เด็กถือเหรียญเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กมีความมานะพยายาม มองเห็นช่องทางทางด้านหาเงินอยู่ตลอดเวลา ไม่หวังพึ่งพาใคร หวังพึ่งตัวเองพอนั่นเองนะคะ และต้องการให้ครอบครัวตัวเองมีความสุข อยู่ดีกินดีเท่านั้น นี่คือความอุดมสมบูรณ์ฟ้าใหม่เหมือนฤดูฝนณช่วงนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ปาฏิหาริย์นี้จะเกิดขึ้นกับคุณไม่เกิน เจ็ด วัน สิบสี่ วัน หรือ ยี่สิบเอ็ด วัน หรือตลอดทั้งปีก็ว่าได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีจิตใจที่แน่วแน่ว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้การเงินของคุณ คุณจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น คุณเป็นคนรักความยุติธรรม แม้ว่าคุณจะหาเงินเก่งแค่ไหน แต่คุณก็เป็นคนที่เอื้ออาทร ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าใครมาขอความช่วยเหลือกับคุณ เรื่องเงินทอง คุณก็ให้หยิบให้ยืมนะคะ และให้ระวังเรื่องการให้หยิบให้ยืม คุณเป็นคนใจดีมากๆ ยิ่งคุณมีพี่น้องนะ คุณจะ support พี่น้องของคุณเป็นอย่างดี support พ่อแม่คุณเป็นอย่างดี นั่นเองนะคะ และความยุติธรรมนี้แหละค่ะ จะส่งผลให้คุณนะคะ ไม่มีทางจนแน่นอนค่ะ สถานะการเงินเพราะอะไรคะ นี่คือพรสวรรค์ คุณเลือกเกิดมานะคะ ในชาตินี้เพื่อที่มาปลดล็อกคนอื่นนั่นเอง ปลดล็อกให้คนอื่นมีความสุข มีกิน มีใช้ นั่นเอง ปลดล็อกให้ครอบครัวคุณมีแต่รอยยิ้ม มีแต่รอยยิ้ม มีแต่ความรักให้กันและกันนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขหกเหรียญนะคะ ถ้าคุณปรารถนาจะมีเงินผู้ใหญ่จะเข้ามา support ผู้ใหญ่จะเข้าให้ ผู้ใหญ่หมายถึงว่าอาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้นะคะ จะให้การ support ถ้าคุณมองเห็นช่องทางทางด้านการเงินนะคะ จะมีลูกค้าหรือผู้ใหญ่ใจดี หรือหุ้นส่วนมา support คุณ คุณจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะ นี่คืออัศวินถือไม้เท้า Knight of Wands คุณเป็นคนที่นะคะ ชอบความโลดโผน ชอบความโดดเด่นนะคะ เป็นคนที่ชอบออกเดินทาง หาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง หา inspiration ใหม่ๆให้กับตัวเอง เพื่อที่จะมาพัฒนาองค์กร หรือ หรือที่จะมาพัฒนาตัวเองให้ ให้คุณเป็นคนที่มีศักยภาพหาตัวจับต้องได้ และที่สำคัญคุณเป็นคนฉลาด ยิ่งถ้าเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้ชายที่มีลักษณะรูปงาม หล่อฉลาดนะคะ เป็น เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น แต่คุณอะเป็นคนที่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบงานท้าทาย เป็นคนที่ชอบงานท้าทาย อะไรที่ท้าทาย ไม่ท้าทายได้ไงคะ เนี่ยค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ อะไรที่ท้าทาย อะไรที่เป็นของใหม่เนี่ย คุณอยากลองมาก เพราะอะไรนั่นมันคือความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งเพื่อที่จะนำพาให้คุณไปอยู่ถึงราชาถือไม้เท้านั่นเองค่ะ บางคนจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะคะ นะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ นี่คือปาฏิหาริย์จากพรสวรรค์ที่คุณมีกำลังจะส่งผลให้คุณได้รับโอกาสนี้ เพราะดวงชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ สามดาบนะคะ ให้ระวัง นะคะ ให้ระวังความเชื่อมั่นเชื่อใจนะคะ แล้วก็ระวังเพื่อนร่วมงานด้วย รู้หน้าไม่รู้ใจ การยึดมั่น การแน่วแน่ การที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนฉลาด บางทีคุณอาจจะโดนหักหลังก็ได้นะคะ โดนเอารัดเอาเปรียบ หรือคนนินทาว่าร้ายคุณทำให้คุณเสียใจ บางคนเข้ามาหาเราหวังดี แต่ก็กลับเอาเราไปนินทาในทางเสียๆหายๆนะคะ ให้คุณรู้ไว้ ไพ่นี้ออกมาเตือนไม่ใช่ออกมาเพื่อที่จะทำลายใครบางคนนะคะ ฟังได้แต่อย่าระแวงคนอื่น จนให้คนอื่นไม่ไม่ชอบคุณนั่นเองนะคะนะคะ นี่คือความผิดหวังเสียใจในเพื่อนร่วมงาน หรือว่าในครอบครัวหรืออะไรก็ตาม ในองค์กรของคุณก็ตาม แน่นอนมันก็มีต้องมีผิดหวังบ้างเลยค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ เดี๋ยวนะคะ The Moon ราชินีในความมืดนะคะ คุณเป็นคนที่มีความกังวลทุกเรื่องราวแม้ในยามกลางคืนนับจากนี้ไปให้บอกว่าคุณไม่กลัวอะไรนักทั้งนั้นนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถชื่นชมตัวเองในยามที่ไม่มีแสงจันทร์ก็ตาม แต่อันนี้เป็นค่ำคืนที่มีแสงจันทร์ คุณสบายใจได้ค่ะ เพราะ The Wheel of Fortune มาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจากชีวิตที่มืดมน หาใคร หาใครช่วยก็ไม่ได้เจออุปสรรคปัญหารุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน คู่รักคู่ใคร่หรือว่าเพื่อนร่วมงาน คือเพื่อนสนิททำให้คุณอ่อมคุณยมก็ได้นะคะ เพื่อนสนิทที่คุณคนที่นะคะ สนิทบางทีอาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเราโดยไม่ได้ตั้งใจก็ได้นั่นเองนะคะ นับจากนี้นะคะ ให้คุณปล่อยวางแล้วสิ่งดีๆ ปล่อยวางค่ะ ปลดล็อกตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจคนที่เขาเคยทำร้ายคุณ อุทิศบุญกุศลให้เขานะคะ แล้วก็บล็อกเขาไปเลยค่ะ ทางที่ดีนะคะ ถ้าคนไหนทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะ อย่าไปเสพเขา อย่าไปส่องเขา บล็อกเขาเลยค่ะ เพราะว่าแม่หมอก็เคยเป็น เพราะว่ามีคนทำให้แม่หมอเสียใจแบบนี้ตอนแรกแม่หมอก็ไปส่องเขาอยู่ดี สุดท้ายแม่หมอบล็อกเขาเลยค่ะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันโคตรดี มันจะดีขึ้นมาภายในอาทิตย์เดียวนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ำคืนแห่งพระจันทร์ ความมืดมนแห่งพระจันทร์จะไม่มีกับให้กับคุณอีกแล้ว นี่คือคุณจะได้แก้วสารพัดนึก นี่คืออะไรคะ เก้าถ้วย เก้าถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ บริวารมากหน้าหลายตา คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แม้ว่าความสำเร็จคุณเกิดมา ถ้าคุณได้เจอคลิปนี้ เราบอกเลยว่าคุณเกิดมาโดยโดนคำสั่งจากเบื้องบน คุณไม่ใช่เกิดมาธรรมดานะคะ ชีวิตคุณเลือกที่จะเกิดมา คุณโดนสั่งให้มาเกิดเป็นมนุษย์ ให้มารู้จักนะคะ ผิดชอบชั่วดี ให้มารู้จักนะคะ ความเจ็บ ความปวด ความอ่อม ความยม ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือเก้าถ้วย แล้วคุณที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนับจากนี้ คุณจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ บริวารจะมากหน้าหลายตา คุณเป็นคนที่เลี้ยงลูกน้องเก่งนะคะ เป็นคนเปย์ลูกน้อง ลูกน้องให้อ่ามาขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณ คุณก็จะเปย์ลูกน้อง และวาสนาของคุณ อะไรที่มันยากๆสำหรับคนอื่น สำหรับคุณแล้ว มันจะง่าย แม้งานคุณจะมีเยอะขนาดไหน ความท้าทาย คุณไม่เคยเกรงกลัวค่ะ เพราะคุณเป็นคนเกิดมาด้วยพรสวรรค์ และที่สำคัญคุณไม่ได้เป็นคนธรรมดาที่มาเกิดบนโลกมนุษย์นี้นะคะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ส่งคุณให้มาเกิดบนโลกมนุษย์นี้ เราบอกคำนี้นะคะ เราพูดได้แค่นี้ และเราก็ไม่ได้มี sixth sense แล้วคุณมีแก้วสารพัดนึกจงเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ เพราะว่าคุณมีพรสวรรค์อยู่ในตัว คุณโดนถูกส่งมาให้มารับใช้บางสิ่งบางอย่างให้กับมนุษย์ มาปลดล็อกให้กับมนุษย์นั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ แต่เชื่อได้แต่อย่างงมงายนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือพลังอำนาจพิเศษ บางทีคุณอาจจะเป็นลูกหลานพญานาคที่มารับใช้บางสิ่งบางอย่างก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แต่การรับใช้ครั้งนี้เป็นการปลดล็อกช่วยเหลือผู้คนให้ถูกให้เขาได้ปลดล็อกกับเรื่องบางเรื่องนั่นเองนะคะ และครอบครัวของคุณด้วยบริวารของคุณด้วยนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ สี่ นะคะ สี่เหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยเศรษฐี สี่เหรียญนี่คือเศรษฐีนะคะ เศรษฐีที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ไม่ได้พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ อยากได้ มีแล้วเนี่ย ฉันมีเป็นหมื่นล้าน ฉันก็อยากได้แสนล้านนะคะ มีความละโมบโลภมาก และเป็นคนที่ตระหนี่ขี้เหนียว หมายความว่ารู้จักรักเงินนะคะ นี่คือไพ่แห่งเศรษฐี รู้จักใช้เงิน มีแล้วอยากมีอีก ได้แล้วอยากได้อีกนะคะ ไม่รู้ว่าเส้นทางที่ได้เงินมานะคะ คุณจะได้เส้นทางที่ได้เงินมาเนี่ย ได้เงินมาง่ายๆ เพราะนี่คือเก้านะคะ เก้าถ้วยคุณเป็นคนฉลาด ไม่ว่าจะงานคนอื่นจะมองว่า อุ้ยทำไมงานนี้มันยากจัง แต่สำหรับคุณแล้ว คุณทำแค่วันสองวันคุณก็ได้เงินแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ และคุณเป็นคนที่หาเงินได้ง่าย และนะคะ มีความทะเยอทะยาน อยากกระหาย อยากจะมีเงินเข้ามา หลั่งไหลเข้ามานั่นเองนะคะ ก่อนจะใช้จ่าย ก่อนจะให้คนหยิบยืม ให้คุณมองเงินดีๆ ก่อนจะให้ใคร มองที่เงินก่อน ก่อนจะให้คนหยิบยืมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นลูกหลานพระฤาษี คุณเป็นลูกหลานพญานาค คุณโดนส่งมาให้รับใช้บางสิ่งบางอย่าง บนโลกมนุษย์นี้นั่นเอง และที่สำคัญ นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นนักวางแผน คุณเป็นคนที่มีชั้นเชิงในการทำธุรกิจนะคะ การค้าการขายคุณมีชั้นเชิงที่แยบยล แล้วคุณเป็นคนที่อ่านคนออก และที่สำคัญ คุณเป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินไปไหน คุณก็เฉิดฉาย คุณมีแสงออร่า คุณมีนะคะ มีเสน่ห์อยู่ในตัว แต่เวลาที่คุณเจอปัญหาเรื่องความทุกข์ของคุณอ่ะ คุณจะเอาตัวไม่รอดนะคะ บางคนนะคะ เข้ามาในที่นี้อาจจะเคยผ่านการหย่าร้างมาด้วยแล้วก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณมีความพร้อมมากนะคะ ในการเป็นพ่อของลูกนั่นเอง แต่บางคนก็เป็นพ่อของลูกแล้วค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ การประสบความสำเร็จ คุณประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กแล้ว นั่นเองนะคะ เพราะความเชี่ยวชาญความรู้ คุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้นานหรอกค่ะ เพราะว่าอะไรคะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะช่วยเหลือคนอื่น บารมีของคุณเต็มเปี่ยมนั่นเองนะคะ ทุกคนต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือเพจ Page of Swords นะคะ ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาทิ้งไปค่ะ คนไม่ดีนะคะ คิดไม่ดี คิดไม่ซื่อกับคุณ คุณปล่อยวางค่ะ เพราะโอกาสของคุณจะเจอคนที่ดีกว่านี้ การที่คุณได้เรียนรู้ว่า เอ้ย ใครเข้ามานะคะ เพื่อทรยศหักหลังคุณ หรือใครเข้ามาไม่ซื่อกับคุณ ก็ปล่อยไป เพราะอนาคตคุณไม่ได้ฝากไว้กับเขา อนาคตฝากไว้ที่ตัวคุณเอง คุณต้องการให้อนาคตคุณเป็นแบบไหน คุณวางเป้าหมายในเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า เป็นอย่างไร นั่นแหละค่ะ ตัวตนของคุณ นับจากนี้ชีวิตใหม่ โอกาสใหม่ของคุณกำลังจะก้าวมาหาคุณ กงล้อแห่งโชคชะตาเข้าสู่หาคุณแล้วนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมุ่งมั่นคิดจะทำอะไรแล้ว คุณต้องประสบความสำเร็จ และจะต้องก้าวไปให้ถึงนั่นเองนะคะ นี่คือเด็กถือ เด็กถือดาบเสร็จแล้วเป็นอะไรคะ อัศวินถือดาบ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณมีความมุ่งมั่น คุณมีพรสวรรค์ และคุณเป็นผู้กล้า คุณเป็นผู้นำ คุณไม่ชอบเป็นผู้ตาม เราบอกเลยว่านะคะ คลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คุณเข้ามาเนี่ย คุณไม่ชอบเป็นผู้ผู้ตาม คุณจะเป็นผู้นำเสมอนะคะ แล้วการที่คุณเป็นผู้นำเนี่ย คนอื่นเขาก็ยอมรับให้คุณเป็นผู้นำด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาไม่ได้ยอมรับนะ คนอื่นเขาก็ยอมรับให้คุณเป็นผู้นำ เพราะคุณมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครที่เราพูดตั้งแต่แรกว่า คุณมีเอกลักษณ์โดดเด่น คุณมีพรสวรรค์ในตัวเอง ปาฏิหาริย์นี้จะนำส่งผลให้คุณได้เจอสิ่งใดอีกคะ The Devil ระวังเรื่องอารมณ์ นะคะ และความทะเยอทะยาน ความอยากได้อยากมีนะคะ แล้วก็บางคนมาเข้าหาคุณ เขาอาจจะหวังผลประโยชน์มาชักใยกับคุณด้านหลังก็ได้ นั่นเอง The Devil เนี่ยค่ะนะคะ สิ่งที่ไพ่มาเตือนดีค่ะ แล้วให้ระวังเรื่องนะคะ เรื่อง เรื่องชู้สาวด้วยค่ะ เรื่องอารมณ์ เรื่องชู้สาว เรื่องความเห็นแก่ตัว เมื่อถึงบางสิ่งบางอย่างอ่ะ คนเรานะคะ ก็จะใส่ร้ายป้ายสีกัน จะมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีนะคะ รู้หน้าไม่รู้ใจที่เราบอกนั่นแหละค่ะ มีร้ายก็ต้องมีดี มีดีก็ต้องมีร้าย เมื่อคุณรู้แล้วว่า เอ้ย นะคะ จะมีคนมาใส่ร้ายป้ายสี คุณก็เงียบๆไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปโต้แย้งกับเขาว่าเขามานินทาคุณนะ มาใส่ร้ายคุณนะนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปิดโปงด้วยตัวมันเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ไม่มีอะไรจะดีเท่าชีวิตคุณนับจากนี้ปาฏิหาริย์พรสวรรค์ที่คุณมี คุณอยากมีบริวาร ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ครอบครัวของคุณจะเป็นที่ครอบครัวที่อบอุ่น คุณอยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีทุกสิ่ง อยากมีบริวาร บริวารก็จะมี อ่า โรงงานคุณก็จะมี ธุรกิจของคุณก็จะมี ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณปรารถนา พืชไร่อะไรสิ่งที่คุณปรารถนานะตอนนี้ ชีวิตของคุณก็คือมหาเศรษฐี ความสุขที่ไม่มีอะไรจะเปรียบเทียบเปรียบเทียบได้นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข คุณจะเป็นเศรษฐีในหมู่บ้าน คุณจะเป็นเศรษฐีในตำบล แล้วคุณจะสร้างคุณงามความดีให้กับในตำบลในชุมชนในประเทศของคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสูตรสำเร็จพรสวรรค์ที่ส่งมาให้คุณนับจากนี้คุณไม่ใช่คนธรรมดา คุณจะนำพาองค์กรของคุณ ชื่อเสียงในองค์กรของคุณ ชื่อเสียงในหมู่บ้านของคุณ จะนำพาให้เกิดชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้ด้วยพรสวรรค์ปาฏิหาริย์กำลังจะส่งผลให้คุณได้พบโอกาสใดอีกคะ นับจากนี้ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคนที่มีครอบครัว นะคะ ครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้ว มีความคับคั่ง ไม่มีคำว่าติดหนี้ติดสิน ชีวิตคุณจะปลดล็อกเรื่องหนี้สิน คุณจะมีเงินไปจ่ายหนี้สินทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วนี่คืออะไรคะ ราชานะคะ ราชาถือเหรียญนั่นเองค่ะ ราชาผู้ที่หาเงินเก่งวางแผนธุรกิจการเงิน แล้วเป็นคนที่นะคะ จัดการบริหารเรื่องการเงิน เป็นคนที่มองการไกลลงทุนอะไรก็ประสบความสำเร็จ แล้วเป็นคนหาเงินเก่งพึ่งพาตัวเองตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่พึ่งพาคนอื่นนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะ นับจากนี้คุณจะเสวยแต่ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นถ้าคนแต่งงานแล้วนะคะ สามีของคุณพร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกโอกาสใหม่ๆ แล้วเขาเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะ ถ้าคุณเข้ามาเป็นผู้หญิงนะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงโสดตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะ สามารถเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าไพ่นี้ตรงจริตกับคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ชีวิตการเงินของคุณมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยธุรกิจการงานที่คุณลงมือลงแรง คุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณปรารถนานั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Knight of Swords เรื่องการงานนะคะ เรื่องการงานอุปสรรคปัญหาเห็นไหมคะ ดาบก็ดาบนะคะ ระวังอะไรให้รอบคอบอย่าไว้ใจใคร Knight of Swords นะคะ ห้ามไว้ใจใครเด็ดขาด บางคนอาจจะมีอาการเจ็บป่วย บางคนตกงานอยู่ คุณจะไม่ตกงาน หรือว่าธุรกิจคุณมีปัญหาให้คุณลุกขึ้นสู้ เพราะดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว แล้วคุณจะพ้นจากวิกฤตนี้ อย่าเชื่อใครง่ายๆ นั่นเองนะคะ Knight of Swords คือความเป็นกังวล การเชื่อใครง่ายๆ มันจะนำพาหายนะมาสู่คุณนั่นเองนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ คุณไม่สามารถ ขอความช่วยเหลือใครได้หรอกค่ะ คุณต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองเท่านั้น และเมื่อคุณแก้ไขปัญหานี้ออก คุณก็จะได้รับสิ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณนะคะ คุณไม่ต้องกลัวค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Three of Pentacles ปัญหาเรื่องการเงินจะไม่มีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่านะคะ เป็นพนักงานหรือว่าทำงานอะไร นี่คือ Three of Pentacles คุณจะหลุดพ้น ทุกเรื่องราว ถ้าคุณขัดสนเรื่องการเงิน จะมีคนเข้ามา support นะคะ support ในเรื่องการเงินของคุณ โปรเจกต์ของคุณนะคะ จะมีคนมาซื้อโปรเจกต์คุณ โปรเจกต์ของคุณที่คุณวางแผนไว้ เฮ้ย อยากให้โปรเจกต์คุณประสบความสำเร็จจังเลย อยากให้มีคนมาซื้อโปรเจกต์คุณจังเลย คุณจะได้รับผลตอบแทนจากโปรเจกต์นี้ คุณไม่ต้องเป็นกังวล อย่าใส่ อย่าใส่เสื้อหนาวในหน้าร้อนนั่นเองนะคะ เพราะว่าโอกาสของคุณมาถึงแล้ว จงเชื่อในศักยภาพของคุณว่าคุณเป็นคนที่มีศักยภาพ คุณเกิดมานะคะ เพื่อมาตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินและมาช่วยเหลือคนอื่น นั่นเองแล้วก็รู้จักให้อภัยคนอื่น แล้วเมื่อคุณรู้จักให้อภัยคนอื่น สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อค่ะ นี่คือความขาดแคลนนะคะ ที่จริงอะนะคะ ปัญหาเรื่องความขาดแคลน ขาดสภาพคล่องในเรื่องการเงิน แม้ว่าคุณจะขาดสภาพคล่องการเงินอยู่ คุณก็มีภาระคอยช่วยเหลือคนอื่น อย่างเช่น คุณมีภาระที่ต้องหอบภาระนี้ไปด้วย เช่น พ่อแม่ของคุณสมมุติว่าคุณขาดแคลนใช่ไหมนะคะ แต่คุณก็ต้องมีภาระ คุณก็ต้องลุกขึ้นสู้ให้ได้ เพราะว่าพ่อแม่ของคุณก็ต้องหวังพึ่งพาคุณ ลูกคุณก็ต้องหวังพึ่งพาคุณ แม้ว่าคุณจะไปทางไหน คุณก็ต้องเอาเขาไปด้วย นั่นเองนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่มีเงิน คุณก็ให้เขากินอิ่มนอนเต็มก่อนนั่นเองนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะ เรื่องความขาดแคลน แค่คุณอย่าไว้ใจใครมากเกินไป นั่นเองนะคะ พรสวรรค์ของคุณให้คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวดครั้งนี้นะคะ อุปสรรคปัญหามากมายที่คุณได้เจอมานะคะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องขาดแคลน อุปสรรคเพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อคุณมีความกตัญญูกตเวที ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน มีแต่คอย support แม้เราไม่มีเงินขนาดไหน เราก็อยากให้ลูกเรา อยากให้ญาติเรากินอิ่มนอนเต็ม เราสู้แบบขาดใจนะคะ แม้ว่าภาระมันจะหนักอึ้ง เหมือนอะไรคะ เหมือนเตี้ยอุ้มค่อมใช่ไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าเหมือนเตี้ยอุ้มอุ้มค่อม ความขาดแคลนครั้งนี้ แม้คุณจะเจออุปสรรคปัญหาเรื่องขาดแคลนอะไรต่างๆ บุญกุศลของคุณกำลังจะนำพาให้คุณมีโชค มีทรัพย์ มีสิน คุณไม่มีทางขาดแคลนแน่นอนค่ะ เพราะอะไรคะ บางทีคุณอาจผ่านวิกฤตความขาดแคลนมาแล้ว เพราะอันนี้คือราชาถือเหรียญนะคะ แม้ว่าแม้ว่าบางครั้งธุรกิจการงานของคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหา นับจากนี้ตะวันชีวิตใหม่ความสุขครั้งใหม่ แสงตะวันวาสนาของคุณมาถึงแล้ว นั่นเองนะคะ ความขาดแคลนได้จบสิ้นแล้ว นับตั้งแต่คุณมาดู แต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องรู้หน้าไม่รู้ใจนั่นเองนะคะ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาแบบรูปแบบคนข้างๆกายคุณนั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เราบอกแล้วว่าพรสวรรค์ปาฏิหาริย์ที่คุณได้รับมาครั้งนี้ คุณไม่ได้ คุณไม่ได้เลือกมาเกิดเอง แต่คุณโดนคำสั่งบางคำสั่งส่งให้คุณมาเกิด เพื่อมาชดใช้ เพื่อมาช่วยเหลือผู้อื่น ให้ผู้อื่นได้เป็นผู้มีความสุข ให้ผู้อื่นได้พ้นทุกข์ ไม่ว่าคุณจะช่วยเหลือเขาแบบไหนก็ตามนะคะ นี่คือ The World นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น โอกาสใหม่ทางเรื่องการงาน ความสุข ความสำเร็จในชีวิต คุณจะมีเงินไหลกอง มีทองไหลมา ช่วงจังหวะชีวิตนึง คุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหา นี่ค่ะ เหมือนโดนเจ้ากรรมนายเวรปลดล็อกคุณนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบต่างๆ ที่คุณเองก็รู้ดีว่ามาในรูปแบบไหน นับจากนี้ชีวิตคุณได้ปลดล็อกแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตาปลดล็อกคุณเรียบร้อยแล้ว มีแต่แสงตะวัน The World คุณจะได้เดินทางไกลบางคน บางคนนะคะ มีทรัพย์สินเนืองนองอยู่ที่ต่างประเทศ บางคนนะคะ จะได้เดินทางไปดูงาน ไปศึกษาดูงาน คุณต้องเดินทางไกลเท่านั้นนะคะ คุณจะถึงจะได้มีเงินหลั่งไหลเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่นั่นเองนะคะ การเดินทางจะทำให้ฮวงจุ้ย คุณได้เปิดฮวงจุ้ยของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ และอย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะ เพราะคุณเกิดมา คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อนะคะ เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเดียว คุณต้องช่วยเหลือ support นะคะ support ในทางนี้ให้ความคิดความเห็นนะคะ ให้กับคนอื่นให้เขาเข้าใจว่าเกิดมาทำไม มาเผยแพร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้อง support ด้วยการเงินก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god Oh my god นับจากนี้ฝันร้ายในชีวิตของคุณได้จบลงแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ความสุขของคุณสุขเหลือๆ สุขเหลือล้น บางคนจะได้แต่งงานชื่อเสียงเงินทองนะคะ จะหลั่งไหลเข้ามาครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ธุรกิจจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืน คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนต่างชื่นชอบมือถือมาถ่ายรูปคุณ เพราะอะไรคะ ชื่นชมในศักยภาพคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ ความสุขของคุณบางคนจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งในรอบหลายๆปีนั่นเองนะคะ ฝันร้ายของคุณ คุณได้หลุดพ้นออกจากฝันร้าย และความสุขของคุณกลับมาหาคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ นี่คือความสุขเหลือๆโลกใบใหม่ของคุณ ไม่ว่าคุณปรารถนาเงินทอง บริวารนะคะ รถบ้านอาคารอะไรกำลังจะเข้ามาหาคุณทุกเรื่องราว คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนแน่นอนค่ะนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์ confirm นะตรงนี้ แล้วครอบครัวของคุณชีวิตใหม่จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์การงานก็มีความมั่นคงไม่มีอะไรนะคะ นับจากนี้พรสวรรค์ปาฏิหาริย์นี้จะนำส่งผลให้คุณให้เกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วเพราะว่ากงล้อแห่งโชคชะตาเปิดให้คุณได้รับแล้วนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับนับจากนี้นั่นเองนะคะ ทุกคนวันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ